สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ หลังจากที่เงียบหายไปตั้งหมู่บ้านนี้ <laughs> มาพักอยู่บ้านพี่น้อง มาพักอยู่บ้านแม่ บ้านพ่อปุ้ย คุณแม่ทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านแม่แม่ครัวตำบักทั่ว
คุณแม่ตำบักถั่วค่ะ
แม่แม่พ่อปุ้ยพี่น้อง
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
โอ้ยตำบักทั่วอีแม่ บริการลูกหาผ้าเขาวสู่กินอย่างดีเลย
อ่า
ลูกไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยกัน
หมู่บ้านนี่ก็แจงเซียน
เอาเอาลงมือเลย
ลูกว่าอยากแจง ลูกว่าเอ้ยคนน้อย คนนั้นก็กินข้าว
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะกินข้าว
เออแม่แม่มเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องตายเรื่องเล็ก <laughs> อีหยังก็ได้คอยแล้วได้กินข้าวก่อนพี่น้อง
เอากินไปก่อน
กินไปก่อน แมงวันแมงวันค่ะ ไล่ด้วยค่ะ
มันจะมาหลายนะ
ตำหมกทั่วยับเขาไม่อีกเนี่ยเป็นยัง อาหารเมนูมื้อนี้ก็มีตำถั่วมีทอดเนื้อ ทอดเนื้อเฮาอ่ะจานนี้จำได้นี่ อันเมื่อวานนี่ อันนี้อีแม่เราซื้อใหม่อันนี้แม่ซื้อใหม่
อืมอันนี้เลยค่ะ อืม
อันส้มแบบเส้นบางแน่ลูกมันแซ่บบ่
ซีมสมเนี่ยสมเนื้อเด่น
อันพ่อมาเจ้ากับคุณแม่
สมเนี่ย
สมเนื้อ กินเป็นบ่ หั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกินข้าวลูก
ครับสวัสดีครับ หลานมาจากโรงเรียนแล้วพี่น้อง กินให้มันเป็นแซ่บกว่านั้นนะกินข้าวไหม
มันปวดแขวมาก
บ่
คือจัดตัวไม่ได้รัก
ใช่อันนี้ เปิดใส่หลายมือ
สวัสดีครับหรือยัง
ค่ะ
สวัสดีครับแล
สวัสดีครับแล้วก็แซ่บอยู่ด้วยแม่แซ่บอยู่
้ว
อะไร
สมไหมคะ
อันนี้แม่สมที่พ่อมาอีก
นั่นแม่สมแม่
เอานี่กระสมเนี่ยนี่
อันนี้มัมแม่
อันนึงมัมนี่
หืม บอก
เออ อันนี้ส้ม
อันนั้นสมนี่แก
ค่ะ
อืมนี่ส้มอันมัมนี่พวกเจ้าห่อมากเมื่อวานโอ้ยแมงวันก็จะมันบ่ยานพันลุ่มแน่เนาะ
ซิมแม่
ไล่อยู่เลยค่ะมันทำบ่ไป
ย้ายมาไหมจ้ะ
มายายกินไม่ได้หรอก
แม่กินน้ำบ่ได้ลูก
เราให้กินน้ำบ่ได้
ยายกินด้วยไม่ได้
แซ่บประเดี๋ยวเราก็กินน้ำบ่ได้ เพราะว่าแม่เราบ่ บ่สบาย กินซุ่มจั่งซี้นำบ่ได้ กินได้ไข่กินปลากินไข่
มาแล้วค่ะ
ตัวหอมแล้วค่ะ ตัวหอมแล้วค่ะ
เออ
แม่จำกินที่โรงมาหันได้บ่
สิฮาก
มึงได้ยินแต่เถียงกันไล่กันไปอาบน้ำแล้วไหม
เหม็นพ่อปุ๋ยเวลา จะของอาบน้ำก็จะเหม็นงูลักษณะแบบนี้
โอ้ยอาบสองเทื่อเลยเด้อมื้อนี้
หนูอาบเธอเดี๋ยวแต่มือวัน
มาเล่าอายเพิ่ม
ต้องอาบแล้วเป็นผู้หญิงต้องอาบน้ำ
มีหยังก็รอได้อาบน้ำ
ต่อไปสิใช้ไฟบังคับลูกแล้ว
แล้วแม่อยากกิน
ไม่ได้
น้ำม่วงหรือหรือบักอือจั่งซี้แม่ก็สิต้มต้มแล้วแม่ก็สิมาบดคือจั่งให้เด็กน้อยกินนี่แหมนี่แหมแม่บด
อืม
แม่บด
คันเลาคันเลาบ่รักษาเจ้าของเลาบ่กินพาราเลาเรียบร้อยแล้วเลา
บด บดกินเอง
เลาเลารักษาเจ้าของเลาเลาคลำได้เลาเลยอยู่นำเราได้โดน
โรคอันนี้เนาะ
แม่น
แม่นี่ก็กินพลังเพื่อกันเนี่ยน้ำเพื่อแม่แต่เราตากแดดไหมคะอันโรคอันนี้มันเราถือกันกับแดด
บอก
อืม
เลายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะแล้วยังเฮ็ดเซยเราคิดว่าเราไปรักษาหายดีแล้วแปดปี
ไม่แต่เราเราไปรับคีโมรับหยังมาแล้วเด้เขาบ่ค่อยให้ออกแดดเด้
แม่น
ไปให้คีโมไปใช้แสงไปหยังมาแล้วบ่
แล้วออกแดด
เขาไม่ให้ทำงานหนักไปเห็นไหมตอนนี้ใช่ไหม
เรียบร้อย รักษา รักษาหายขาดแปดปีกินยาต่อเนื่อง เข้าปีที่เก้า
อืมมาทำมา
ลงกระดูก
แม่ได้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ปี
อืม
ยี่สิบห้าปีนี้เหรอแม่
ยี่สิบห้าบ่
แม่เลาเป็น
แม่ถูกถูกกล้องให้ ว่าตำทั่วไหม ก็แต่แอบเถอะวะ
อืมแม่ตำซั่วแซ่บมาก
หมูยอหมูยอ แล้วแม่ม ซืนไป
อืมหวาน
ตัวเล็กติมกับตัวเล็กแม่ม
อยากนอนพนานอนเบิดมือ
นอนแต่เมื่อคืน
หนูนอนซ้ำสองมือ
นอนคุมโปงแหมแหม
ไปแล้วว่าแล้วหนาว
เหงากับแม่นอยู่แต่ว่า เอาหนูว่าเปิดไปนอนเนาะมันก็นอนมาหลับเนาะครับมันต้องคุ้ม
เอาบ่พากันปิดไฟเตะ
เอาตอนลงเว้นพากันน่ะนอนโซเลกันเว้ากัน
อ๋อ
สาดแบตไว้หลับก่อนหมู่กันนะว่าซั่นดอกหลับอีหลี
ว่าสิเปิดหยัง ว่าสิเปิดหยัง
ผู้ใดมาของ
ยุงมันเข้าอ่ะ
ยุ่งเขาคัน
อีหลิวลืมแพ็กมา
อืม
อ๋อตอนเลี้ยวก็แพ็กมาข่อยฮอดแล้วบ่เมียข่อยนอนอยู่ในห้องนั่น
นั่งเล่นอยู่เว้าเว้าก็เป็นงอกก่อนนั่นล่ะ คราวนึงแม่สิหลับก่อนนั่นดอกหลับอีหลีแม่แต่เขามาย้ำเลยยังวะ
อืม เออ นอนนอนนอน มาค่ะพี่น้องกินข้าวกินข้าวแล้วจั่งสิออกไปเพราะว่า
ยายได้กินอีหยัง
บ้านกับงานห่างกันบ่ถึงกัน
ยายได้กินอีหยังมามันสวยค่ะ
บ่ถึงสองกิโลค่ะ
ต้มเส้นน่ะบ่คะ
เนี่ย
ผู้ใด
ต้มเส้นเลยนะ
อ๋อบิวกับแพ็ค
สั่งเซเว่นสองรอบอะค่ะคุณ
สั่งมาเนี่ยว่าผู้ใดสั่งให้
สั่งเอง
มันคือเก่งแท้คือว่าบ่มีแอปโหลดแอปมาใหม่บ่
ลงมาแล้วค่ะ
โอ้เก่งเนอะ
ตำบักหุ่งแซ่บ
วันนี้อยู่ไม่ไกลงานค่ะไม่ถึงสองกิโล
มาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พาไปเดินเซ็นทรัลอุดร
ไม่ถูก
เอาต้องว่าไง
เป็นพ่อ
<laughs> ไปหาซื้อขากล้องตัวไม่ตาให้เงินมาแล้วบ่ทันได้ไปหาซื้อ
แม่ว่า หนึ่งเขาอยู่
ยังบ่ทันได้มีเวลาไปเทื่อพอดีแล้วมื้ออื่นหยุด มื้ออื่นก็มีเวลาพักแลงหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวตีห้าพ่อปุ้ยพาออก
ว่าจังนี่บ่ค่ะ
บ่แม่นตีห้ามื้อนี้เด้ตีห้ามื้ออื่น มื้อวันที่สิบแปดไหม
เอาอยู่นี่มันใกล้เซ็นทรัลบ่ค่ะ
สามสิบกว่าโล
อ๋อ
ในอำเภอไงในอำเภอที่เราไปเล่นมื้อนั้นในอุดรเนี่ย โอ้ในจังหวัดในอำเภอเพิ่น
อืม
ไม่ยังล่ะบัดนี้
เอาอย่างนั้นไหม
หันอยู่นี่ตลอดอยู่แล้ว
โอ๊ย
ไม่หยังเฮีย
ของเฮียเก็บกินให้เรา
ตำบักถั่ว อ๋อ เตอร์ไปกินข้าวไหมเตอร์
ยังครับ
ยังครับ อิหยังแน่นะตำบักถั่ว ชิ้นแห้งทอด หมูยอกับลูกชิ้นอันนี้ไงส้มบ่ ส้มบ่แหนมบ่ จะไปกินดิบบ่
เข้าให้คนจะกล้าเขา
จะมีห้องน้ำบ่เด้อบ่จัก
ไปบ่สิไปให้แล้วก็เอาเอาเข้า หนูย่าน เก็บบิดแม่หนูย่าน
นั่น ข่อยก็ปูดสองรอบมื้อนี้ก็ได้ กินอันนั้นน่ะกิน แจ่วฮ้อนท้องมันบ่ดีหรอก แต่ว่ามันอร่อยไง
เปิดปิดเอาด้วยนะถึงพัดลม
ไหนแมงวัน
ก้อนหนูสินอนนี่เก็บบิดบิด
บ่
อืมไม่มาซึ่งหู้ตัวว่าเจ้าของไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
กินแต่ต้มเส้นสองรอบ
เออ ป๊าดเป็นตาเอาเด้อ เอาแฮง กดอะไร อ้าวขู่มาเหรอ
เด็กมากินข้าว
กินข้าวป่ะลูก
ไม่เหรอ
ยังไม่หิว เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเจอกันเมื่อแรง ที่งาน
บ๊ายบาย
เจอกันเมื่อแรงค่ะสวัสดีค่ะไปแล้ว